โอเค สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กับเซิร์ฟ XeroZ นะครับ แนวก็จะเป็นคล้ายๆเซิร์ฟเอเวอร์เลยนะครับ เซิร์ฟนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่กิจกรรมสายฟรีสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ โดยแยกเป็น สอง อย่างนะ คือตามคนทำคลิปหรือตามผมมาจะได้เป็นกล่องสุ่ม ห้ากล่องระเบิดเสกวอสสิบห้า ลูกนะครับ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆขยันหน่อยก็จะไปแชร์กลุ่มอีก ห้ากลุ่มนะครับ จะได้เป็นโปรโมชั่น ห้าสิบ ระเบิดเสกบอส แล้วก็ จี ซี เพชรนะครับ กล่องสุ่มอีกอย่างละ สิบห้า นะครับ ใช่ไหมอ๋อ แค่ระเบิดเสกบอสนี่หว่าที่ สิบห้า อย่างอื่นเขาไม่ได้ระบุนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับกิจกรรม <coughs> สายฟรีนะครับ แล้วก็เราขออนุญาตเข้ามาที่โปรโมชั่นก่อนเลยแล้วกันนะครับ โปรโมชั่นเซิร์ฟนี้เติม ห้าสิบ จะได้แค่ทองนะครับผม แล้วก็กล่องสุ่มนะครับ เซตจะสตาร์ทอยู่ที่ สามร้อย นะครับ จะเป็นอ่าเซตหลุยนะครับ ตามภาพเลยเติม สามร้อย ได้ หนึ่ง เซตนะครับ แล้วก็ ห้าร้อย จะเป็น อาร์ จี บี นะครับ ตัวละครนะครับผม ตามภาพเลยนะครับ สูงสุดจะเป็นเอ่อวีเอสอัศวินแดงนะครับ เป็นปืนพันนะอ่ะเติมพันได้ชื่อไทยนะครับ แล้วก็ชื่อสี อาร์ จี บี นะครับ ห้าร้อย ก็ได้เหมือนกันชื่อสี อาร์ จี บี โอเค ประมาณนี้นะครับ เติมเงินคูณสอง จี ซี <coughs> ทุกเสาร์อาทิตย์นะครับผมสำหรับโปรโมชั่นนะ แล้วก็ในส่วนของไอเทมฟาร์มนะครับ เซิร์ฟนี้ก็มีให้ฟาร์มกันอย่างหลากหลายนะครับ ตั้งแต่ระดับยากง่ายโคตรยากนะครับ เออ มีกลางด้วยอะเริ่มที่ระดับง่ายก่อน ระดับง่ายก็จะเป็นพวกเอ่อตั๋ว จี ซี ตั๋ว diamond นะครับ แล้วก็กล่องนะครับ คือเป็นระดับฟาร์มง่ายนะครับ เดี๋ยวในคลิปเราก็มีฟาร์มให้ดูนะครับผมสำหรับใครที่อยากรู้ rate อะไรเป็นไงก็รอดูในคลิปได้เลยนะครับ โอเค มาต่อครับก็เอ่อถึงไหนละง่ายเสร็จแล้วใช่ไหมแล้วก็มีกลางนะครับผมเป็นกล่องทองยากเป็นตู้นะครับ ตู้กับเซตปืน damage สองพันสามร้อยห้าสิบ นะครับ ตามรูปเลย ส่วนโคตรยากจะเป็นมือผีนะครับ damage สี่พันห้าร้อย แอดมินรับซื้อนะครับ ใครฟาร์มได้เอาไปขายแอดได้เลยนะครับ เขาบอกให้พันหนึ่งนะครับโอ้โหสัตว์สำหรับสายฟาร์มนะครับ รวย โอเค แล้วก็ตัวละครเช่าเซิร์ฟนี้มีเป็นตัวเส้นนะครับ ทั้งหมด ห้า สีนะครับ red line green line blue line black line แล้วก็ อาร์ จี บี line นะครับ อืม อาร์ จี บี line น่าจะโหดสุดนะครับ เออ ใช่ เนี่ยวิ่ง เจ็ดสิบถึงยี่สิบห้า รีเลือด ห้า นะครับ โดย rate จะอยู่ที่ อ่า ไม่เหมือนกันนะ เริ่มจากไอ้สามตัวบน rate จะอยู่ที่ ยี่สิบเก้า บาท หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ ส่วนไอ้ อาร์ จี บี สี่สิบเก้า บาท หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ แล้วก็เส้นดำ สามสิบเก้า บาท หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ status ก็อ่านเลยนะครับ ตามรูปนี้เลยนะ อ่ะ โอเค รายละเอียดก็ประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็มีเอ่อเติม พันห้าร้อย แยกด้วยนะครับ แอดมินทำรูปไม่ทันนะ ก็จะได้เป็นของตามภาพนี้เลยนะครับ หัว เอช วัน กับซองไอขออภัยแม็กพกนะครับ ไม่ใช่ซอง เออ น่าได้พกด้วยมั้งเนี่ย เออ ใช่ พกแม่งโคตรแรงในคลิป เดี๋ยวเราไปดูกันในเกมเลยแล้วกันครับ รายละเอียดแม่งเยอะจัด โอเค ใครสนใจก็ <coughs> ลิงก์กลุ่มอยู่ใต้คลิปนะครับผม ไป มาครับเว้ย เซิร์ฟนี้มีเดฟว่ะ สวย เดี๋ยวขออนุญาตวาร์ปไปดูแป๊บนึง เล่นเซตอะไรกันเนี่ย ซอง วี เอส โอเค ซองอันไหนวะ อันนี้ปะใช่ปะชิวๆเลยแล้วกันเนี่ยแหละ อันนี้แหละครับ หนึ่งจุดห้า ขออนุญาตเปิดอันนี้ <coughs> ชิวๆ มาครับผม โอเครู้เรื่อง นี่มันแนวไอ้อ้วนเลย เอาทำอะไรกัน ต้องรอใช่ไหมนี่ ชิวๆไปแล้วกันครับ เซิร์ฟเพิ่งเปิด มาเร็ว ออกกันมาเร็ว โอเค มาแล้วหนึ่ง ตาย เวียทองแรงจังวะ อ้อลืมใส่กระเป๋า ตาย สองเม็ดพอ <laughs> เล็งเราเหรอ อย่าเพิ่งหนีดิ เฮ้ย เจ็บหนัก เฮ้ยเฮ้ย ตายหนึ่ง เอ้าหมูแตก ตาย หมูแตกเวทบาวแตก คือก็สี่โอ้เฮียของเราโหดกว่านี่หว่า ว่าละ ทำไมตายไว เอ้ยอิ่ม จริงๆมันก็ไม่ต่างกันมากนี่หว่าเก้าสี่เก้าห้า ขออนุญาตเก็บของแล้วเดี๋ยว ไปกันต่อ เฮ้เฮ้เฮ้ โอเค รอเลย เจ็บหนัก เอาเฮ้ย ตามหลังมาเหรอ เฮ้ย เจ็บหนัก เอาแตก เอาแตกอีก โอ้ยเหี้ยแรงเกิน อาร์ จี บี แรงไป เฮ้ย ถึกด้วย เจ็บหนัก เฮ้ยมันถึกจังวะ โอ้โหเฮียแรง <coughs> ทั้งถึกทั้งแรง แต่มันเกือบแล้วนะ บอกเลย เก็บของกูไปละ มามามาถึงเวลาครับ อาร์ จี บี ขอลองเล่นหน่อยนะ แม็กทอง แม็กทองอยู่ไหนครับ โอเค โอเค มา เอ้า แตกเหรอ เชตรงด้วย สวยดิ ทั้งตรงทั้งแรงงี้ โดนแน่ โดนแล้วแน่ มาเว้ย <coughs> หลับ ยังไงก็หลับบอกเลย อยู่ในมือเราอะ แม่งโกงจริง โกงกว่ามากๆ อาร์ จี บี นี่แม่ง ไอเทมล้ำค่าเลย แต่เซ็ตไม่ค่อยเท่าไหร่ มา จัดมาเลย เซ็ตอะไรน่ะ ตาย อาร์ จี บี แตก เชดเด้ มีมือทานอสด้วย อุ้ย ไอ้เหี้ย ต่างกันลิบลับ สามพันสอง ต่อยทีมีขี้แตกอะ ไอ้เหี้ย เอาชิบหาย ปิ่นนี้แล้วกันนะ อาร์ จี บี แม่งโหดจริงว่ะทุกคน เดี๋ยวขอปิดเลยแล้วกัน <coughs> เดี๋ยวบางคนดูอาซีไม่เข้าใจหาว่าผมโปรอีก มันคือฟังก์ชันเดฟนะครับ ปิดแล้วเนี่ย ตาย พี่เอาจริงสู้ได้นะเนี่ยเซตซองเนี่ยแต่ต้องยิงดีๆหน่อยอะ แล้วคนอยู่ไหนกันหมดวะเนี่ยขอเปิดนะ อ๋ออยู่นู่น ยิงหัวคือมืดนะครับเมื่อกี้ <coughs> เอาเรื่อง เฮีย เธอเพิ่งเปิดอ่ะ ชิวๆกันไปนะเนี่ย นี่มันโดนตบของหมดเหรอวะเซตไก่ออกแล้ว โอ้ยเฮียอะไรวะน่ะ ตายไก่แตก เฮีย จี บี โกงดีวะ เฮ้ย อุ้ยอุ้ยไอ้เหี้ยมือผี สัตว์แรงไป damage เท่าไหร่อ่ะ ไอ้เหี้ย มาดิ อาร์ จี บี สู้ได้เหมือนกันแหละ แค่ไม่ให้มันตี เฮ้ย มาดิ อ้าวเรียบร้อยดิมือผี อาร์ จี บี โกงกว่าครับจู่โจมได้ในระยะไกล <coughs> โอ้โห ไอ้เหี้ย สี่พันห้าร้อย ว่าละ โคตรโกง damage อ่ะ ขออนุญาตเซอร์ไพรส์ เอาเอามาดิธานอส เหี้ย คือแรงทุกหมัดเลยนี่หว่าธานอสก็แรงนะมันต่อยเราเข้าแบบ ได้วัดอะ แต่เราตบหมดจบ <laughs> อิ่มโคตรอิ่มเลย เรื่องอิ่มนี่แม่งต้องเราจริงๆว่ะแล้วเราเราไม่ได้เริ่มก่อนด้วยนะพวกของโหดๆอะไรเงี้ย อาร์ จี บี หมัดทานอสมือผีอะไรเนี่ยเราไม่ได้เริ่มเลยนะ มีอะไรโกงกว่านี้อีกไหมฮะ แม่งก็พอๆกันอะผมว่า จี บี น่าจะโกงสุดแล้วมั้ง อุ้ยสองพันหกเอ้า ไอ้นี่ สองพันหกแตกนี่หว่า โอเคผมว่า จี บี น่าจะโหดสุด <coughs> เรามาคนเดียวแต่ของครบบอกเลย อาร์ จี บี มือผีจัดเต็ม อุ้ยเฮียอะไรวะน่ะ ว้ามาเหรอหรืออะไร ตกใจนะเฮ้ย โอ้ น้อย จี บี ออกมาเหมือนกันว่ะ เจ็บหนัก ไอสัตว์ โดนแล้วไงซ้ายขวา ล่าสุดแม่งต่อที่ อาร์ จี บี ต้องใช้มือผีตบพวกแม่งว่ะ <coughs> ไอ้นี่แม่งดูดูมองมองเรา ร้ายนะ เดี๋ยวเจอวูล์ฟเวอรีนไอสัตว์ <laughs> ไม่ใช่มือผีนะกูคือมือไอ้นี่วูล์ฟเวอรีน อุ้ยเชี่ยพกอะไรอ่ะ แตกหนึ่ง ตายพกแตก วิญญาณลายวูล์ฟเวอรีนมาแล้วไปไหนไปไหนจ้าไปไหนจ้า <laughs> เฮียหลับกันให้หมด เอ้ยหัวอะไรอ่ะเก้าหก เจ็ดแม่ ไอ้พกมึงก็คงจะโหดอ่ะดิทางเงี้ย เฮียแรงจัดอะพกอะ แม็กเหรอ โอเครู้เรื่องไอ้เฮียสองพันสาม ว่าทำไมไหลเป็นน้ำเลยเลือดกู แต่กูว่า อาร์ จี บี ก็โหดกว่าอยู่ดีแม่งรูดช้าๆไงไม่รู้มา อิ่มอีกแล้วครับ เอาหัวมาโกงเราไอ้เหี้ย <laughs> หัวก็หกแตกสอง ขออนุญาตใส่เลยแล้วกันมา ยังไม่มีใครล้ม อาร์ จี บี เราได้ ชิลจัดดูตัวละครกูดิ <laughs> ไอ้ใครจะเอาเราลงอ่ะ <coughs> จัดมาเลย เสร็จมันเปาะ สามหนึ่งก็ไม่ถือว่าลุมอ่ะถ้ามันโถมแบบ ไม่รู้ว่าไม่พูดดีกว่า <laughs> เพราะเราก็อิ่มไปละ เฮ้ย แตกได้ครับทุกคนใช่ปะ แตกกูก็ไปฟาร์มมาแค่นั้นแหละไอ้เฮียดูมันจัดทับจัด ไอ คิว ระดมพลลมเติมสมองกันเหรอ นานชิบหาย มาจัดค่อยหน่อย เอาอะไรมา พก ไอ้เหี้ยพกสามคน ไม่เอาสุดอีกแล้ว แต่มันจะไหวกับ มือผีกูหรือเปล่ามือวูล์ฟเวอรีน <coughs> กูไล่บี้ขยี้หมดอะ พวกเองก็ลองหาแท็กตรงแท็กติกมาสู้ดูแท็กติกพี่ก็ควรอย่างเดียว ทำอะไรไม่ได้ละไอ้เหี้ย ตัดเลือด อาร์ จี บี เสร็จกูข่วน พูดเหมือนเก่งนะไอ้เหี้ยแต่ <laughs> มันทำได้แค่นี้ไงมันต้องทำอย่างนี้อยู่แล้วมา แม่งมีล็อกแม่งมีล็อกไอสัตว์พกแรงจัดเฮ้ยอย่าล็อกเข้ามา เข้ามา เข้ามาเร็วๆ อยากข่วนแล้วเนี่ย เฮ้ยแม่งกวนตีนว่ะ <laughs> มันกลัวกันจัดเลยวะ <laughs> อ้าวสวัสดีครับผมวิญญาณร้าย อุ้ยเชี่ยวิญญาณร้ายกูโอ้โหหัวทิ่มเลยสัตว์เย็ดแม่แม่งยิงเราสองนัดก็ตายละคุยยอมไปฟาร์มละโอเคมาครับผมอันนี้คือบอสที่เราเสกไว้นะเดี๋ยวขออนุญาตดึงเด็กมาก่อนกี้มันเล่นโซ่กับเราเอามาฟาร์มด้วยเลยมา มาน้องมาเอ้าไอ้เชี่ยหลุด I'm sorry นะ กดดึงแล้ว เขาน่าจะหลุดมั้ง ไม่เป็นไรเราฟาร์มรอชิวๆครับดูบอสดิเฮีย มาหาบอสมาหาวิบัติ หกพันล้านตัวเนี่ย ว่าเยอะไปวะเนี่ย ไอ้เฮียฟาร์มหมดกองนี้ก็พอแล้วมั้งนะทุกคน เหนื่อยอ่ะ ขอฟาร์มชุดเดียวชุดนี้แหละ เออเริ่มบางลงแล้วเว้ย เฮ้ยมาแล้วนี่หว่านี่ไงขอเก็บของเลยแล้วกัน อะไรอ่ะเอาดิยิงเลยเก็บเลยเอาดิ เฮ้ย โพมึงแรงไปเปล่า ของก็ drop ประมาณนี้นะครับ อะไรเป็นอะไรบ้างก็ไม่ค่อยรู้เหมือนกัน ระเบิดเสกบอส ยิงบอสเพื่อ drop บอส เฟี้ยวดีว่ะ ฟาร์มในฟาร์ม ไอ้มือผีที่เราได้มามันก็ฟาร์มได้นะครับทุกคน แอดมินรับซื้อนะชิ้นละพัน ใครสายฟาร์มแล้วมึงเอ้ย ได้ลุ้นนะผมบอกเลย ว่าแต่มีดมันฟันเข้าเหรอวะ โอ้โห ซอยมันเลยนะ เดี๋ยวกูเก็บเองของอ่ะ ฟันไปเลย เซตไก่ผมว่าไม่โหดไม่ต้องเก็บหรอกครับ ได้แต่พวกอะไรเนี่ยกระเป๋า กล่อง ticket เอ้ยเดี๋ยวนะกล่อง อุ้ย ไอ้สัตว์นี่ไง ของโหดมันอยู่ในกล่องนะครับ โอ้โหกระเป๋า เฮ้ยอะไรอ่ะ เออสวย หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดห้า นี่ก็โหดแล้วนะครับกระบองไคโด ดูระดับสีความโหดอ่ะชมพูนี่ก็คือเล่นได้ละ <coughs> โกต่อเลย โกนี่มัน มันโหดกว่าปะวะ ไอ้เหี้ยมีปืนอันนี้ด้วย ขออนุญาต โอ้โหไม้เหี้ยอะไรเนี่ย เหี้ย ได้ไม้พวกกูท้อเลย กระบองไคโด damage เก้าร้อยได้อยู่นะครับอีกสักนิดแล้วกันไป อย่างนี้ค่อยดูหน้าฟาร์มหน่อยวะ ทำไมกูยิงบอสแม่งตายยากตายเย็นอย่างวะไอ้เหี้ย เออมาช่วยเออดูดิดูพอมันยิง โอ้โห นี่สินะพกที่ลั่นกระบาลกู เออสวย มันได้ครบหมดเลยนะครับ น้ำยาอะไรเอาไว้เล่นโซนได้อะแล้วก็ ประมาณนี้แหละ ผมขออนุญาต drop ให้น้องมันเก็บไปแล้วกันนะครับ เอาไว้ไปเล่น <laughs> แม่งเสกบอส <coughs> กูช่วย กูช่วยเว้ย โอ้ย เริ่มเหนื่อยละ เฮ้ย แม่งเก็บ ticket ตัวเพชร กดใช้งานแล้วได้เพชร เพชรอะไรวะ อ๋อ เพชร เพชรนี้ เออ เข้าใจละ เออ ดีดีดี ของฟาร์มก็สร้างสรรค์ดี มีราคาหลายอย่างแหละ ผมขออนุญาตไปละ เจอกันใหม่ ลาก่อนนะครับ ทุกคน ไปละ